น้ำตาเมีย หรือว่า อะไรเป็นที่มาจากในท้องเมีย
ทำไมต้องทำกับเครือแก้วขนาดนี้ เครือแก้วไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เครือแก้วไม่เคยคิดที่จะทำร้าย แต่สิ่งที่เครือแก้วทำไปทั้งหมด เพียงเพราะว่าเครือแก้วรักผัว ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงแค่ได้อยู่ใกล้ พี่นิกูลเท่านั้น ทำไมพ่อถึงไม่เคยเข้าใจเครือแก้วเลย มองว่าเครือแก้วเป็นผู้หญิงไม่ดี แต่แท้ที่จริงแล้วเครือแก้วไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เครือแก้วก็จะอดทน เพราะเครือแก้วเลิกรักพี่นิกูลไม่ได้
เครือแก้ว พี่ขอโทษ
พี่นิกูล
แม่ทัพทุกคน
กาลิกา เธอตามฉันมาทำไม เธอไม่ได้อยู่กับ
ทำไม
ไอ้วุ้นเส้นเหรอ
เป็นละ ห้องมีให้นอนไม่นอนเมียมีให้กอดไม่กอดมันเป็นยังไง ถึงได้มาห้องคนใช้เพราะอะไร เพราะอะไร
ในเมื่อความจริงมันมาถึงตัวพี่เขาบอกความจริงด้วยกันที่แท้จริงแล้วเครือแก้วผู้นี้เป็นเมียพี่
ไอ้กา ไอ้กา ไอ้พ่อผัวชิบหาย
เอา
มึงจะให้กูเอามือไหว้หรือจะเอาตีนไหว้มึงเด็
ไอ้หนูปุ๊
แน่พ่อผัวไม่ใช่พ่อตัวเดี๋ยวกูเตะให้ผัวขี้ตาเลย
เดี๋ยวฟังพ่อก่อน
ฟังอะไรมึงเห็นไหมนะ
พ่อ โอ้ยที่
มึงมานี่
หาย กูไม่ใช่ร่ำรวยนะนี่ที่หายตบหัว
มึงเห็นไหมนะ
ที่หายตบหัวดังปี้เลย
เป๊ะ กูตบตายไปคนนึงแล้วมันนีแดงอะ
ที่หายเดี๋ยวลงกินหัว
เห็นไหมเราพูดกันว่าอะไร
ทำไม
ฮะ มั่นหมายด้วยทรัพย์สมบัติคนไหนปิดคิ้วคนนั้นจะต้องถูกสมบัติ
พ่อรู้
และทำไมไอ้แก่ฮะมึงย้อมแมวขายกูเหรอ ลูกมึงเนี่ยมีเมียแล้วเป็นคนรับใช้แล้วมึงไม่ย้อมแมวขายกูเหรอ
พ่อไม่ได้ย้อมแมวพ่อไม่ ว่าไม่ทำให้กูมีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่พ่อไม่รู้จริงๆลูกยังไงก็ค่อยคุยค่อย ทำไมเดี๋ยวมันจะคันไงลูก
อย่ามาแตะมาต้องไม่ชอบ
เออ
เพราะฉะนั้น ได้
คุยกันก่อนนะลูกนะ
ในเมื่อหักหน้าฉันไม่ให้เกียรติฉันไม่เป็นไรจำไว้นะอีกเลยเพราะฉะนั้นกูขอยึดสมบัติบ้านหลังนี้กูไม่ให้อยู่เดี๋ยวกูจะให้ขันมึงไปหนึ่งใบไปขอทานที่วัดไป
โธ่
ไม่ต้องร้อง
ไอ้หนูไปกับพ่อลูก หนูนี่ลูกสะใภ้ไล่พ่อแล้วลูก
ทำไมมึงร้องมึงจะเป็นพระเอกไงฮะมึงจะแสดงเรื่องอะไรน้ำตาหมาตกเหรอไป
เออไปกับพ่อวะ
จะเตะแม่งเลยเนี่ย
มึงต้องเตะไอ้คน หาย
ไปมึงจะไปเนี่ยไปไหมเนี่ย
ไปก็ไปก็ได้
ไป
มึงแดกอะไรมาเนี่ยหลังพึ่งมากูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
กูคิดอะไรมึงเนี่ยมันมั่วซั่ว อีกคนนึง รู้จักลิกน้อยเกินไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหม คุณทำให้เรื่องมันวุ่นวายฉันยึดสมบัติหมดเพราะฉะนั้นสมบัติในบ้านนี้มันก็เป็นของฉันแต่คนอย่างฉัน กันนิกา ฉันรักคุณ ฉันให้โอกาสได้ แต่ไม่เกิน3 ครั้งเท่านั้น
คุณหนูกันนิกา
ฉันจะให้โอกาสคุณระหว่างทางสวรรค์กับทางนรก ถ้าคุณเลือกฉัน คุณก็มีทรัพย์สมบัติมีบ้านอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเลือกอีเครือแก้ว คุณก็ไปแต่ตัวเหมือนพ่อคุณเลือกเอา
เงินสำหรับคนอื่น อาจจะเป็นสิ่งยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขา แต่เกียรติยศศักดิ์ศรี คุณไม่มีให้กับผมกับพ่อเลย คุณไล่พ่อผมเหมือนกับหมูกับหมา ทั้งที่เขาเป็นพ่อผัวคุณ ไล่ให้เขาไปขอทานบ้าง ขู่จะยึดทรัพย์สิน ขู่จะยึดที่นา ยึดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งอย่างคุณลืมไปหรือเปล่าว่า มันขึ้นอยู่ที่ตัวของผม ถ้าผม ไม่ตกลง ตามข้อเสนอของคุณ คุณอยากจะได้
ทำไม
คุณเอาไปให้หมด ผมไม่ขอรับข้อเสนอของคุณ ผมขออยู่จนๆอยู่กับเครือแก้วเพียงสองคนเท่านั้น
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปพ่อโอดหน่อย โอดโอด อย่าเพิ่งไป โอ้ยแม่จ๋า เอาไปมันไปแต่ตัวหนูไม่ว่าแล้วไปมันไม่ไปเปล่ามันเอาไอ้นั่นไปด้วย
อะไร
เอาหัวใจ แล้วหัวใจพี่มันไม่เหมือนใครหนูจะไปหาที่ไหนได้ล่ะ ไอ้พูดเมื่อกี้เนี่ย ล้อเล่นล้อเล่นแค่หยอก ดีกันได้มั้ย
ผมบอกแล้วไง ถ้าเกิดคุณไม่ให้ ความสบายใจของผม และไล่พ่ออย่างหมูอย่างหมาแบบนี้ผมก็ คงจะอยู่กับคนแบบคุณไม่ได้
ใจเย็น ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งโมโหนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆคุยกันก่อนนะ
<laughs> ง้อเก่งเหมือนกัน
เอางี้มา ไม่ต้องมีใครออกจากบ้านเลยกันนิกาก็ขาดคุณไม่ได้เพราะฉะนั้นอยู่กัน3 คนผัวเมียนี่แหละ
กนิกา คุณยอมได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่คุณอย่าไปไหนนะคุณอย่าทิ้งฉันนะคุณอย่าทิ้งฉันนะจะไปไหนนะฉันขาดคุณไม่ได้
เกิดแก้ว คุณยอมได้ใช่ไหมที่จะให้เครือแก้วนี้อยู่ภายในบ้านอีกหนึ่งคน
ยอมได้จ้า
ยอมได้นะ
ยอมไม่ได้ก็ต้องยอมก่อน
เครือแก้วมาที่จ้ะ แม่ ดีใจจริงเนี่ย นี่เครือแก้วเครือแก้ว เครือแก้วช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยอันนี้กา
ฉันจะช่วยอะไรได้แล้ว
จะว่ายังไง นี่ก็ยืนดูผัวตัวเองเฉยเลยเนาะ
ฉันช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอก
คุณพี่
โอ้โห
ไหนๆจะแบ่งแล้วหนูขอวันนี้ก่อนนะ
ไม่ได้
หนูขอวันแรกเลยค่ะคุณพี่
อะไรก่อน ต้องแบ่งเป็นวันอีกใช่ไหมเนี่ย
เราต้องพี่ก็ต้องคนเราเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันนะเครือแก้ว
ว่าไงจ๊ะ
ฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเธอก็เป็นผู้หญิง
จ้ะ
ฉันเพราะฉะนั้นเราแบ่งกันไป ฉันจะแบบว่ายอมเสียสละเพราะว่าเขาไม่ได้รักฉัน
จ้ะ
ท่อนนี้เธอเอาไปเลยตั้งแต่หัวเนี่ยมาถึงเอวเนี่ยเธอเอาไป
อ๋อ
กอดได้ หอมได้ จูบได้มองตาได้ไซได้เธอเอาไปเลย
ให้ฉันเลยเหรอ
นี่แล้วก็ท่อนนี้ตั้งแต่ท่อนนี้มานะมาถึงข้าวถึงขาเนี่ยเธอเอาไปเลย
อ๋อ
มันก่ายได้
ขายได้เหรอคือว่าท่อนบนนะให้ฉันท่อนล่างนะให้เธอเหรอ
มันทำอะไร ไม่ท่อนบนนี้บนนี้บนเนี้ยให้เธอไปเลยส่วนท่อนเนี้ยฉันก็ให้เธอเพราะไม่กอดได้
อ๋อ อ๋อ
ฉันขอท่อนกลางแค่พวงนี้
เฮ้ย
ขอแค่ท่อนกลางเหรอ ฉันยินดีให้นะฉันไม่ต้องการ
ไม่ได้
เขาให้แล้วเขาไม่ต้องการอ่ะ
แม่ ดีใจนักเนี่ย ได้เมียอักษรนอ วันนี้ นิวแนนนั้นขอ เนมจัดหนัก
อย่าอายแขกอ่ะอย่าอายแขก
นี่ น้องแนนน้องแนน
ว่าไงจ๊ะ
เกี่ยวแขนยิ่งนะ ไม่ใช่พูดมา หมายมัน
ดีใจนะเนี่ย ได้เมียอักษรนอแต่อย่าได้อักษรกอ ก็
ใครวะ
ไม่รู้สิ ดีใจนะเนี่ยได้เมียอักษรนอแต่ถ้ากลับไปหาอักษรกอแล้วก็
นี่ไม่ใช่พูดเก่า เขา อักษรก็ตัวเก่า
อะไร มึงอยากอายแขกเหรอ ถ้ากลับไปอักษรกอแล้วก็ น้องคงเสียหายรอพี่เขาหอพี่ยาเที่ยวหอห้ามหัน
พี่จะไม่ เหี่ยวหอห้ามหัน สองเรานี่มารวมสิมารวมใจละถึงใครจะพา ให้เป็นผี
ทำไมจ๊ะ
จะตกเหวใจ เอาเวจี จะขอพักดี น้องนั้น
แบ่งวันได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
ขายมั่งอ่ะ
อย่าไปแบ่งให้หลังโลง ใครไม่กล้าแบ่งหน้าโลง นี่ไม่ต้องหนีไกล ไปสุดกู น้องแนมน้องแนนน้องนิวนั้นไปอยู่ด้วยกัน
หนูอยู่รวมคงกับคนอื่นยากอะสิไปก่อนเลย
มาเร็วๆมาด้วยกันมาเร็ว
ไปก่อน
เร็วๆไปประคองคู่เลย
ไปก่อน
ไปเลย ไปจ้ะ
ดูสิ ข้ามหน้าข้ามตาอย่างเราได้ยังไง
ตามไปเปล่า
ไม่ ข้ามหน้าข้ามตาเรายังไงเรากันนิกาไปถึงลูกเศรษฐีส่วนอีเครือแก้วเป็นแค่สาวบ้านนอกเรื่องนี้ฉันจะไม่ยอมเพราะฉะนั้นจะหาแผนจัดการกับมัน
หลบ